มีประโยชน์มากมายนัก อานิสงส์การสวดมนต์ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย เรื่องเล่าโดยสมเด็จโตวัดระฆัง นายผลเล่าด้วยความสงสัย ว่าเขาได้ส่งอำนาจคุณไสยเข้ามาทำร้ายท่านทุกคืน โดยทำอยู่หลายวัน ตลอดจนปลุกภูตผีวิญญาณเข้ามาทำร้าย แต่ปรากฏว่าสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถทำร้ายท่านได้เลย การสวดมนต์หรือการสวดพระปริตรเป็นประจำ ย่อมส่งผลดีหลายประการ เมื่อเราได้สวดมนต์อยู่ทุกวัน ย่อมเกิดประโยชน์ดังต่อไปนี้ 1. ได้ความเป็นสิริมงคล บางครั้งเราสวดเอง บางครั้งเราเป็นผู้ฟัง จุดประสงค์ก็เพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ชีวิตของเรา บทสวดมงคลสูตรทำให้เราเข้าใจในเรื่องของมงคลในพุทธศาสนา ปฏิบัติตนตามหลักการดำเนินชีวิต จนประสบความสำเร็จในชีวิต นั่นแหละคือมงคลแห่งชีวิตของเรา ธรรมะจะเป็นที่พึ่งของเราได้ ก็ต่อเมื่อเรานำมาใช้ ถ้าไม่นำมาใช้หรือไม่ปฏิบัติตาม ธรรมะก็ไม่เกิดผล มนุษย์ทุกคนต้องการที่พึ่ง แต่ที่พึ่งที่แท้จริงก็คือพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ส่วนที่พึ่งอื่นไม่สามารถช่วยเราได้ ทุกครั้งที่เราน้อมศีรษะก้มลงกราบต่อหน้าพระพุทธรูปนั้น ให้ทำความรู้สึกว่าเรานั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้า ขณะเดียวกันกับความคิดฟุ้งซ่านวิตกกังวล สงบระงับลงไป ความเป็นสิริมงคลก็จะเกิดขึ้นในตอนนี้เอง 2. ได้รักษาตนจากโรคภัย เช่นบทโพชฌงค์ที่มีประวัติในการรักษาคนป่วย ช่วยรักษาความเครียด ทำให้เกิดความสบายใจ เมื่อใจเราเป็นกุศล เพียงแค่การสวดมนต์ก็จะเกิดผลมหาศาล หากเราทำดีมากพอ ความดีก็จะตอบสนองเราเอง โดยไม่มีเงื่อนไข การสวดมนต์หรือปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตประจำวัน อย่ารอให้มีทุกข์แล้วค่อยปฏิบัติธรรม หรืออย่ารอให้เจ็บป่วย แล้วจึงนิมนต์พระมาสวดโพชฌงค์ให้ฟัง เพื่อหายป่วย เพราะอาจเป็นการฟังครั้งสุดท้ายของเรา ทั้งที่รู้สึกดีและเสียดาย เพราะถ้าไม่ได้สั่งสมบุญกุศลไว้มากเพียงพอ เมื่อกรรมส่งผล เราจะทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ถ้ามีกุศลสั่งสมไว้มาก ก็จะช่วยให้เราผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆต่างไปได้ ถึงจะบาดเจ็บบ้างแต่ก็ไม่ถึงตาย ยังมีใจให้เหลือไว้นึกถึงการสวดมนต์ สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี 3. ได้ปลอดภัยจากศัตรู การสวดมนต์มีอานิสงส์ช่วยป้องกันภัยอันตรายได้ สมเด็จโตได้เล่าให้ลูกศิษย์ฟัง ว่าสมัยที่เดินธุดงค์ในป่าอยู่ในเขตดงพญาไฟ ป่าในสมัยนั้นเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและภูตผีวิญญาณ ตลอดจนชาวบ้านที่มีเวทมนต์คาถา ในช่วงนั้นท่านไม่ได้ศึกษาคาถาอาคมใดเลย นอกจากภาวนาคำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ไม่ว่าจะเดินทางไปที่แห่งหนใด ท่านก็จะกล่าวเพียงคำนี้ เป็นที่พึ่งตลอดเวลา เพื่อเป็นคาถาป้องกันภัย วันหนึ่ง หลังจากได้รับถวายอาหารแล้ว ได้มีชาวบ้านผู้หนึ่งชื่อนายพล ได้เข้ามาสนทนากับท่าน นายพลเป็นผู้มีวิชาอาคม มักจะทดสอบเวทมนต์คาถาของตนกับพระภิกษุที่เดินทางมาปักกรดณบริเวณนี้เป็นประจำ นายพลเล่าด้วยความสงสัย ว่าเขาได้ส่งอำนาจคุณไสยเข้ามาทำร้ายท่านทุกคืน โดยทำอยู่หลายวัน ตลอดจนปลุกภูตผีวิญญาณเข้ามาทำร้าย เพื่อต้องการทดสอบว่าท่านจะมีวิชาอาคมแก่กล้า สามารถที่จะต่อสู้กับอำนาจคุณไสยของเขาได้หรือไม่ ไม่ได้หวังจะทำร้ายถึงตาย แต่ปรากฏว่าสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถทำร้ายท่านได้เลย ท่านจึงบอกว่า ตัวท่านเองไม่ได้ศึกษาเวทมนต์ใดๆ เพียงแต่ก่อนจะจำวัดทุกคืนก็จะสวดคำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ จนจิตมีความสงบนิ่งแล้ว ก็จะแผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย และก็จำวัดนอนตามปกติ นายพลได้ฟังดังนั้น จึงได้บอกท่านว่า วันนี้อยากจะทดสอบวิชาอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ว่าการสวดมนต์ของท่าน จะสามารถป้องกันภัยได้จริงหรือไม่ หรือเป็นเพราะอำนาจเวทมนต์คาถาเสื่อมกันแน่ และขอร้องท่านว่า จงหยุดการสวดมนต์สักหนึ่งคืนได้หรือไม่ รับรองว่าจะไม่ทำอันตรายแก่ท่านอย่างเด็ดขาด ทางด้านสมเด็จโตก็ตอบตกลงว่า คืนนี้จะไม่สวดมนต์ และเมื่อครั้นถึงเวลาพลบค่ำ ท่านก็ได้นอนโดยไม่ได้ทำการสวดมนต์ตามที่ได้รับปากไว้ เมื่อท่านนอนหลับไป มารู้สึกตัวอีกทีเมื่อปรากฏว่า ได้ยินเสียงกักกักขึ้นมา จึงได้จุดเทียนส่องดู ได้พบตะขาบใหญ่ยาวเท่าขา กำลังเลื้อยเข้ามาอยู่ใกล้ตัวท่านมาก ท่านรู้สึกตกใจ แต่ด้วยสัญชาตญาณจึงท่องบทสวดมนต์อย่างที่เคยสวด เป็นเวลานานแค่ไหนไม่ทราบ เสียงกรักกรัก และตะขาบที่อยู่ข้างบนก็อันตรธานหายไป จากนั้นท่านจึงได้จำวัดนอนตามปกติ ในวันรุ่งขึ้น นายพลก็มาหาท่าน และได้ยอมรับว่าบัดนี้ตัวเขาเชื่อแล้วว่าอำนาจเวทมนต์คาถาใดๆ ไม่อาจทำร้ายท่านได้ ก็เพราะอำนาจของการสวดมนต์ภาวนาของท่าน นี่คืออานิสงส์แห่งการสวดมนต์ที่ทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย บางครั้งเมื่อเราตกอยู่ในภาวะคับขันอันตราย นึกอะไรไม่ออก ยกมือขึ้นเหนือหัว ก็นึกถึงพระห้อยคอที่อยู่คอย หรือนึกถึงพระสงฆ์ที่เคารพบูชา แล้วรอดปลอดภัยมาอย่างน่าอัศจรรย์ก็มี 4. ได้ผ่อนคลายความตึงเครียด ผู้ที่จำบทสวดมนต์ได้นั้น นอกจากจะมีความจำดีแล้ว ยังแสดงว่ามีการบริหารหน่วยความจำในสมองได้อย่างเป็นระบบ เมื่อเกิดความเครียดหรือกังวล เราก็ผ่อนคลายด้วยการสวดมนต์บ้าง เดินจงกรมบ้าง หามุมสงบสงบเพื่อนั่งสมาธิบ้าง จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที แทนการสูบบุหรี่หรือการดื่มเหล้าเพื่อระบายความเครียด การได้บริหารสมองอย่างเป็นระบบและถูกวิธี จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ทุกข์เกิดที่ใจต้องดับที่ใจ ไม่ใช่หาทางเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเอง ความเครียดเกิดจากจิต ก็ต้องหาทางบริหารจิตให้ถูกวิธี ไม่ใช่หาทางออกด้วยการดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่ การสวดมนต์ภาวนา จึงเป็นการคิดในทางบวก คิดหาทางออกคิดในทางที่ดี ในสิ่งที่เป็นไปได้ ไม่ใช่เพ้อฝันโดยไม่มีจุดหมายปลายทาง เมื่อคิดดีพูดดีทำดี ในขณะนั้นย่อมเกิดผลดีต่อจิตโดยตรง ไม่ใช่ negative thinking คือคิดในทางลบ ในทางที่เป็นไปไม่ได้ แต่เห็นผลเสีย ซึ่งจะทำให้เกิดความท้อแท้เบื่อหน่าย เพราะคิดไปในทางไหนก็จะเจอแต่ทางตัน ดังที่ดร.แอนดรูไวท์แพทย์ชาวอเมริกันกล่าวไว้ว่า ร่างกายรักษาตัวมันเองได้ หากเรารู้จักวิธีปฏิบัติตน ข้อ 5 ได้บำเพ็ญบารมี เมื่อเราทำวัดทุกเช้าเย็น สวดมนต์ทุกวัน เป็นการสวดยกย่องความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นการชำระจิตใจให้สงบไปในตัว ได้สติสัมปชัญญะ ขณะสวด ใจก็อยู่กับบทสวดมนต์ เป็นวิธีทำใจให้สงบอีกแบบหนึ่งค่ะ เมื่อตั้งใจสวดอย่างมีสติและมีสมาธิ ย่อมเกิดบุญที่แท้จริง คือเป็นทาน ได้ให้ธรรมทาน ได้อโหสิกรรมให้อภัยคนอื่นเป็นศีล คือการควบคุมกาย วาจา ด้วยความเคารพต่อพระรัตนตรัย เป็นภาวนา คือสวดมนต์น้อมรำลึก ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ไม่ให้หลงลืม มีสติ อยู่กับบทสวด เมื่อจิตใจอยู่กับบทสวดมนต์แบบต่อเนื่อง เมื่อนั้นย่อมเกิดปิติ เกิดความสุข ขณะนั้น ต่อมเอนโดไครน์จะหลั่งสารเอนโดฟินหรือสารแห่งความสุขออกมา นอกจากนี้ เมื่อจบการสวดมนต์แต่ละครั้ง เรายังได้เจริญภาวนา แผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างไม่มีขอบเขต อย่างไม่มีประมาณ ด้วยการอธิษฐานจิต ขอให้ทุกชีวิตอยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุข อย่าได้เบียดเบียนกันเลย เมื่อทำเป็นประจำ เราจะรู้สึกว่า พระพุทธเจ้าอยู่ในใจของเราเสมอ ทำให้เราตั้งมั่นอยู่กับการทำความดี ขณะเดียวกันก็เป็นการถอยห่างจากความชั่วไปเรื่อยๆด้วยค่ะ ข้อ 6 ได้ศึกษาธรรมะ การสวดมนต์เป็นการศึกษาภาษาบาลีไปในตัว ธรรมะบางข้อเราเข้าใจรู้ได้จากบทสวดมนต์ เป็นการเจริญปัญญาบารมี การสวดมนต์เป็นประจำจนรู้ความหมาย ย่อมจะทำให้เกิดแรงจูงใจในการศึกษาธรรมะมากขึ้น เพราะบางบทสวดได้ แต่ไม่เข้าใจความหมาย พอรู้ว่าแปลอย่างนี้ ความหมายอย่างนี้ยิ่งเกิดความสุขใจมากขึ้น มีกำลังใจในการสวดมนต์ และเมื่อสวดกันเป็นหมู่คณะ พร้อมเพรียงกัน เสียงก็จะดังก้องกังวานนุ่มนวล ชวนให้เกิดความเลื่อมใส แก่คนที่ผ่านไปผ่านมา เทวดาได้ยินก็ชื่นชม แม้พรหมได้ยินก็สรรเสริญ ข้อ 7 ได้ลดละจากความชั่ว เป็นการทบทวนตักเตือนตนเองอยู่ตลอดเวลา เป็นพระสงฆ์ก็จะได้เตือนตน ว่าเราประพฤติตนสมควร แก่การกราบไหว้แล้วหรือยัง เหมาะสมแก่การรับสักการะจากชาวบ้านหรือยัง ชาวพุทธเองก็จะได้เตือนตนเองว่า เราได้ทำหน้าที่ชาวพุทธดีหรือยัง เราได้สร้างที่พึ่งแล้วหรือยัง ถ้าเราแสวงหาแต่ที่พึ่งภายนอก แต่ไม่สร้างที่พึ่งภายใน สุดท้ายเราก็จะไม่มีอะไรในชีวิตเหลืออยู่เลย สอนให้เรารู้จักฝึกฝน พัฒนาตนเอง เพราะความภาคเพียรพยายาม พุทธศาสนาสอนให้เราพึ่งตนเอง แสวงหาโชคด้วยตนเอง ไม่ต้องคอยวาสนาหรือโชคชะตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การสวดมนต์มิใช่การอ้อนวอน เพื่อขอในสิ่งที่ปรารถนา แต่เป็นการสวดเพื่อประกาศความดี อานุภาพของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ เพื่อให้เรารู้ว่า หากได้ปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงสอน ย่อมได้ประสบสิ่งที่ดี มากกว่าที่ตั้งความปรารถนาไว้ เป็นความอัศจรรย์ หรือปาฏิหาริย์แห่งการสวดมนต์อย่างแท้จริง สุขาสังคัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำความสุขมาให้ เมื่อเราทำอะไรด้วยความพร้อมเพรียงกัน ทั้งกายสามัคคีและจิตสามัคคี เมื่อนั้นย่อมมีแต่ความเจริญไม่มีความเสื่อม หากแตกสามัคคีกันเมื่อใด ย่อมมีแต่ความแตกแยก ไม่มีความเจริญ ไม่มีความสุข ข้อ 8 ได้สร้างบารมีให้กับตัวเอง การทำวัดสวดมนต์นั้น ได้ส่งผลดีต่ออีกหลายคนที่กำลังกลุ้มใจ หาทางออกไม่เจอ หรือกำลังทุกข์หนักเรื่องใดก็ตาม เมื่อจิตเราสงบเป็นกุศล ไม่คิดอาฆาตเบียดเบียนใคร คิดแต่สิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม สวดมนต์และภาวนาเป็นประจำ ย่อมเกิดเหตุมหัศจรรย์กับชีวิตได้ ทุกครั้งที่เราสวดมนต์ใจเราก็จะถูกขัดเกลาจนใสสะอาดบริสุทธิ์ บุญก็เกิดขึ้นกับตัวเรา ใจก็เป็นมงคล ตัวเราก็เป็นสิริมงคล วิบากกรรมที่ติดมาข้ามภพข้ามชาติ ด้วยพลังของอกุศลจิต ก็จะถูกกำจัดไปด้วยพลังแห่งบุญ การสวดแม้จะใช้เวลาสั้นๆเพียงไม่กี่นาที แต่มีอานุภาพมากมาย ฉะนั้นชาวพุทธจึงควรทำวัดสวดมนต์ทุกเช้าเย็นทุกวัน การสวดมนต์ต้องสวดออกจากใจ จึงจะน่าฟัง เสียงต้องไพเราะพร้อมเพรียงกัน จึงจะเกิดประโยชน์อานิสงส์อย่างแท้จริง ต้องทำอย่างต่อเนื่องทุกวัน ไม่ใช่ทำแต่ในพรรษา วันสำคัญเท่านั้น ทำให้รู้สึกว่าขาดธรรมะสวดมนต์ไม่ได้จนกลายเป็นกิจวัตร